โรคถุงน้ำในไตมีการรักษายังไง ฟังโปรบีเลยค่ะ โรคถุงน้ำในไตเนี่ยเป็นพันธุกรรมที่จะมีถุงน้ำเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นที่ไต แล้วก็ทำให้ไตเนี่ยใหญ่ขึ้นบวมขึ้นแล้วก็สูญเสียหน้าที่นะคะ ซึ่งอาจจะไตเสื่อมไตวายในที่สุดวิธีเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าให้ศึกษาดีๆนะ ศึกษาอย่างถ่องแท้เลยนะว่าโรคนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ให้คุณศึกษาให้มาก แต่ข่าวที่ไม่ดีก็คือเขาบอกว่า no treatment นะคะ ก็คือไม่มีการรักษาโรคนี้นะคะ เพราะว่าถุงน้ำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากพันธุกรรม เลยไม่สามารถที่จะป้องกันได้ แต่เราสามารถที่จะดูแล อาการต่างๆได้ อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราดูแลได้นะคะ ดังนั้นเป้าหมายของการดูแลรักษาโรคนี้เนี่ยก็คือการควบคุมอาการให้ได้ และก็ป้องกันโรคแทรกซ้อนค่ะ เราก็ต้องดูแลชะลอให้ไตเนี่ย สุขภาพดีแล้วก็เสื่อมช้าที่สุดนะคะ ดูแลไตยังไงให้ปลอดภัยสุขภาพดี ก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัดรสหวานจัดนะคะ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เหมาะสมกับวัย แล้วก็ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับเรื่อง ยานะ อย่าทานยาแก้ปวดเองนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องสมุนไพรนะคะ สมุนไพรนี่น่ากลัวมาก แล้วก็งดสูบบุหรี่ งดแอลกอฮอล์ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่ควร กลั้นปัสสาวะนานนะคะ เพราะจะเกิดการอักเสบได้ ที่สำคัญคือให้รักษาควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในมาตรฐาน อย่าให้น้ำหนักเกินนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ต้องทำความรู้จัก เรื่องความดันโลหิต แล้วก็วัดของตัวเองเนี่ยให้ได้นะคะ มีเครื่องวัดความดันเนี่ยเป็นของตัวเอง ต้องรู้ว่าความดันโลหิตปกติเนี่ยคือตัวล่างไม่เกิน 90 และตัวบนไม่เกิน 140 นะคะ ถ้าเกิดคุณจดทุกวันแล้วเกิดมีความดันสูงขึ้นสูงขึ้นนี่ต้องให้รีบปรึกษาแพทย์ค่ะ เนื่องจากโรคนี้เนี่ยนะคะไม่สามารถจะรักษาควบคุมได้นอกจากชะลอให้ไตเสื่อมช้าๆนะคะ แต่ในที่สุดตามอายุเขาบอกว่าประมาณ 50% เนี่ยของผู้ที่มีถุงน้ำในไตเขาก็จะต้องไตวายในที่สุดอายุที่ประมาณ 60 นะคะ 60 ขึ้นไป ซึ่งเมื่อถึงนาทีนั้นแล้วเนี่ยนะคะ การบำบัดรักษาคนที่ไตวายเนี่ยก็จะมีการฟอกไตด้วยเครื่องนะคะ ล้างไตหน้าท้อง หรือว่ามีการผ่าตัดปลูกถ่ายไตใหม่ที่คนบริจาคให้นะคะ ซึ่งวิธีเหล่านี้เนี่ยต้องปรึกษาหารือกันระหว่างผู้ป่วยนะคะ แพทย์ที่ดูแลแล้วก็ครอบครัวค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You know who made it.